สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเรารีวิวสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้รีวิวสนุกก็มีเรื่องจะมาพูดนะคะ เรื่องวันวาเลนไทน์ หลายคนอาจจะคิดว่าวันวาเลนไทน์นี่เป็นวันแห่งความรักเนอะ อันที่จริงไม่ใช่นะคะ การรักนี่ก็เป็นได้หลายแบบนะ เช่นรักเพื่อน รักพ่อแม่ รักพี่น้อง รักทุกคน แต่ว่าที่ทุกคนเข้าใจคือรักแฟนอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่นะ คนที่เข้าใจอย่างนี้เข้าใจผิดมากนะ ก็วันนี้แค่อยากจะมาพูดบอกว่า สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ รีวิวสนุกรักทุกคนนะคะ ลาก่อยค่ะ